สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้คุณแม่มาเป็นเชฟนะครับ สอนทำไข่นกกระทาสูตรทำขายนะครับผม หรือบางที่ก็เรียกไข่เต่านะครับ นี่ก็เป็นสูตรโบราณสูตรทำขายของคุณแม่เองนะครับผม ซึ่งสูตรนี้แม่ก็ทำขายคู่กับกล้วยทอดนะครับ มันทอด นานแล้วครับ วันนี้ก็บรรยาย2ภาษานะครับ เป็นภาษาอีสานด้วยนะครับผม นี่เป็นสูตรทำขายของคุณแม่ประมาณ 20 ปีที่แล้วนะครับผม
สูตรดั้งเดิม ลูกค้าติดใจ
ลูกค้าติดใจแม่ว่า สูตรนี้นุ่มทิมไว้โดนกับว่า
บ่แข็ง
บ่แข็งกรอบนอกนุ่มใน นะครับ ทำอย่างอัตราส่วนละ1 กิโล
เพื่อมือใหม่จะได้หัดทำเข้าใจง่ายๆ
ใช้มันสีละ1 กิโลนะครับนำไปล้างน้ำสะอาดนะครับผม
ไปล้างก่อน
อันนี้หลังจากล้างเสร็จนะครับ
นิดหน่อยก็เอาเลย อย่างนี้ก็สับครึ่ง จะสุกเร็ว
สับครึ่งฮะจะได้สุกเร็วนะครับผม อันนี้มีอย่างอยู่เนาะ ล้างจักหน่อย ล้างน้ำอีกรอบนะครับ
เอาแน่ใจก่อน
แล้วก็เราจะนำไปนึ่งนะครับผม ถ้าใครทำขายก็แยกนึ่งสีละชั้นเลยนะครับ พอสุกมาสีจะได้ไม่เลอะกันนะครับผม แต่ถ้าทำทานก็ไม่ต้องซีเรียสครับ นึ่งรวมได้เลยครับผม จะนึ่งประมาณสัก 20-30 นาทีนะครับ หรือจนกว่ามันจะสุกนะครับผม ช่วงที่รอนึ่งก็มาผสมแป้งรอเลยนะครับ อย่างแรกแป้งมัน 300 กรัมครับ นี่เนาะบวกลบนิดหน่อยครับนี่
แป้งเท้า
แป้งเท้าใส่ไปเลย ประมาณ 15-20 กรัมนะครับ
แป้งสาลีอเนกประสงค์30 กรัม
แป้งสาลีอเนกประสงค์30 กรัม โอเค นี่นะครับ30 กรัม
ก็แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้า40 กรัม
40 กรัม นี่ครับประมาณ40 45ประมาณนี้ได้อยู่ครับแม่ว่า ตามด้วย
เกลือ
เกลือนี่ประมาณนี้ครับ โอเค แป้งหอม อันนี้เป็นผงแต่งกลิ่นวานิลานะครับผม นี่ครับใส่ประมาณนี้นะครับผม
แล้วก็ผงฟู
ผงฟู ใส่เยอะไหมคุณแม่
1/3ของซอง
ประมาณ1/3ของซองในอัตราส่วนของ มัน1กิโล ใช่ไหมมัน1กิโลโอเค นั่นแหละนั่นแหละ โอเคประมาณ10กรัมนะครับผม
คน ไอ แป้งส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อน เอาหนึ่งมันรอหนึ่งมันเราก็มาเตรียมแป้งไว้
อ๋อช่วงที่รอนึ่งมันก็ต้องมาเตรียมแป้งไว้นะครับ
แค่นี้ก็ได้ละ
นี่ครับ นี่ครับอัตราส่วนของมัน1กิโลก็จะประมาณนี้ ครับ
ได้ละ
รู้ยังไงแม่ได้ไม่ได้
นี่ลองจิ้มดูได้ละนิ่มแล้ว เวลามันได้แล้ว30 นาทีแล้ว
อ๋อประมาณ30นาทีวะ บางคนคือ1 20นาทีแสดงว่าเขาเจ้าเฮ็ดบางวะ
เออเฮ็ดทำชิ้นเล็ก
ทำชิ้นเล็กอ๋อไป อันนี้ตำช่วงร้อนๆเลยป่ะแม่
เฮ็ดตอนร้อนๆเลยลูก
อันนี้ก็ตำช่วงร้อนเลยนะครับเนี่ย ทำไมแม่ ไม่ปล่อยเย็นก่อน
เวลาใส่น้ำตาลจะได้ละลาย
อ๋อ
เอาน้ำตาลมา น้ำตาลมา ตาลใส่ น้ำตาลเท่าไหร่
น้ำตาลที่เราชั่งไว้เมื่อกี้200กรัมนะแม่
ใช่
200กรัม
ใส่ตอนร้อนๆจะได้ละลายทั่วถึง
อันนี้ใช้ขวดนะครับ
เพราะว่ามันร้อนไง
เพราะว่าร้อนนะฮะ
มันจะได้นวดสะดวกด้วย ตักมันเป๊ะ ให้มันเนียนๆเข้ากันกับน้ำตาลพอดี
ตำจนเนื้อเนียนนะแม่ น้ำตาลละลายให้หมด
แยกแล้วมั้งลูกเอาแป้งมาใส่ แป้งที่เราเตรียมไว้ ที่มาใส่แม่ไลออน
อ๋อเอาตามด้วยกะทิป่ะ
10
ใส่ไปก่อนนะแม่เนาะ
สิไปก่อนเลยเหรอ
โอเคเอา กะทิใส่ครับ
ไม่ใช่เลย
อันนี้เติมกะทิไป ประมาณสัก120 130ก่อนนะแม่เนาะ130 กรัม
จ้ะ ดูก่อน
ดูก่อน
ดูเนื้อแป้งก่อน ไปแล้วเนาะ
ไข่นี่ก็
1 ฟอง
1ฟอง ต่อมัน1กิโลครับ
เอาเลยแม่ จ้ะที่หลายๆคนเลย
นวดโดนบันไดแม่หรือว่านวดจนมัน
นวดจนแป้งนิ่มแล้วเข้ากันดีหมดแหละเป็นเนื้อเดียวกันหมดแหละ
สมัยก่อนขายไงแม่ ขายเป็นชุดวะ
ขายเป็นลูก
ขายเป็นลูก ลูกละเท่าไหร่ลูกละบาท2 บาท
ลูกละบาท
สมัยนี้ได้หรือเปล่าแม่
ไม่ได้หรอก
สมัยก่อนลูกละบาทต้นทุนมันเพิ่มขึ้นนะ
ได้แล้วมั้งได้แล้ว ได้แล้ว
อันนี้ ได้แล้วเนาะ
พักไว้ก่อน
พักไว้ก่อนแป๊บนึงทำไมแม่
แล้วพักไว้ก่อนแล้วทำสีม่วงต่อ
อ๋อทำสีม่วงต่อ
การแป้งแห้งเราก็เอาแว็บมาปิดไว้ก่อนนะคะ พักไว้สัก10 นาที
อันนี้คุณแม่พักแล้วนะครับ ได้ผู้ช่วยมาช่วยนะครับผม เนี่ยปั้นประมาณนี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเล็กจะใหญ่กว่านี้นิดหน่อยก็ได้นะ
เอาสีม่วงอีกหน่อยนึง เอาใบเตยไปทอดให้น้ำมันมันหอมก่อน
ทอดใบเตยให้น้ำมันมันหอมดีไหม ทอดใบเตยให้น้ำมันหอมก่อนนะครับ
ไข่เต่าของเราออกมาจะได้หอม
แม่จะชอบเรียกไข่เต่านะ แล้วแต่พื้นที่เรียกนะฮะไข่นกกระทาใช่ไหมแม่
ใช่
ไข่นกกระทาก็ได้ ไข่เต่าก็ได้
หอมแล้ว เริ่มหอมแล้ว หอมขึ้น โอเคได้กันนะ
ใช้ไฟอ่อนๆนะแม่
ใช้ไฟกลางค่อนไปหาอ่อน
กลางค่อนอ่อนเนาะเริ่มแรก เอาไม่ต้องเริ่มแรกยาวเลยใช่ไหมแม่ไฟเดียวยาวเลย
ใช่ใช่ยาวเลย แรกๆคอยคนเบาๆ ไม่ให้มันติดกระทะ
ไม่งั้นจะไหม้เนาะ ไหม้เป็นจุดวะแม่
เดี๋ยวพอเขาเริ่มสุกเขาก็จะลอยขึ้นละ ลอยขึ้นก่อน ค่อย พอลอยขึ้นแล้วเริ่มนวดแล้ว
ฝนตกนะฮะ นวดนี่มันเป็นอะไรแม่นวด
ยิ่งนวดยิ่งพองให้มันพอง จะได้กรอบนอกนุ่มในข้างใน รวง
แม่บอกไฟที่ทอดก็มีผลนะครับ อ่อนเกินไปก็ไม่ดีนะครับ อมน้ำมัน แล้วก็ไม่ค่อยกรอบนะครับผม ต้องใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะครับ นี่ครับ กรอบนอกนุ่มในครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวคุณแม่จะพาไปทำเป็นกล้วยทอดมันทอดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ไปลองทำตามกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมกับคุณแม่แล้วก็ทีมงานต้องขอขอบคุณครับ